บอกแล้วแม่นบอกว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย เสี่ยงจะเสียใจเพราะเขามีใคร คนอื่นลุมจอง เพียงเขายิ้มให้ ก็แทบละลายเจ้าหรือใจน้อง เอาฮักให้เขาไปครอง สุดท้ายโดนดอง เขามองคน อื่น สะอื้นกลับมา ให้ถ่ายหน้าตาบ้านๆดูแล กี่หนกี่แผลที่ต้องแค่แก่ใจเจ้าให้ฟื้น รู้ตัวไม่หลอกต้องใช้ความดีดึงใจเจ้าคืน วันใดหนอแม่ขวัญยืน เจ้าสิเห็นใจผู้ชายเกือบโล อ้ายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีฮักให้เจ้าทุกวัน สิพอแทนการหล่อหน่อยได้บ่ พร้อมทุ่มเพื่อเจ้า บอกให้เก็บเงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อ้ายบ่อยากเห็น น้ำตาแฟนอ้าย ซบลงไหล่ซ้าย ตรงที่หัวใจอ้ายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตา แต่ว่าหัวใจอ้ายหล่อหลายหลาย จะสู้เพื่อเจ้า สร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิฮักให้คนหล่ออ้าย เพราะใจของอ้ายมี เจ้าคน เดี ยว